สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Break a Leg ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับศิลปะนะคะในทุกๆเรื่องราว รวมถึงไปพบกับศิลปินนะคะในทุกๆมุมมองที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ วันนี้ปิงทิตาภาสิริพิพัฒน์นะคะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนพี่กอล์ฟค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ทุกคนจะได้พบกับปิ๊งในรายการ Break a Leg เลยค่ะ ส่วนใครที่คิดถึงพี่กอล์ฟนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกับพี่กอล์ฟกันได้นะคะ ที่ช่อง Mango TV แน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะปิ๊งอยู่ที่ O.P Garden ค่ะ ที่ซอยเจริญกรุง 36 นะคะ ปิ๊งจะมาทำอะไรที่นี่นะคะ ไปติดตามกันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ปิงก็อยู่ในงานพุทธศิลป์ในจินตนาการครั้งที่ 2 ที่ห้องสาระลังกาของตึก O.P Garden นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปิงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานศิลปะต่างๆ ค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะว่ามีทั้งจิตรกรรมและประติมากรรม หลากชนิด หลากศิลปิน แล้วก็หลากที่มาด้วยนะคะ ซึ่งผลงานจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามปิงมากันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะปิงก็อยู่กับคุณปนดค่ะ ผู้บริหารของ O.P Garden สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผู้บริหารท่านนี้เนี่ยเป็นแรงผลักดันสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดงานพุทธศิลป์ในจินตนาการครั้งที่ 2 เกิดขึ้น ซึ่งนี่ก็ครั้งที่ 2 แล้ว
ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ O.P Garden แล้วก็ศิลปะ แถมยังเป็นศิลปะเกี่ยวกับพุทธศาสนาอีกอะค่ะ มันมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
จริงๆก็เป็นความผลักดันและความร่วมมือของศิลปินจริงๆนะฮะที่
ค่ะ
ได้ มีจิตที่ สร้างคอนเซปต์
ค่ะ
เรื่องพุทธศิลป์ในจินตนาการแล้วก็ได้ผลักดันกันมาในความสำเร็จในครั้งที่1 ก็ได้รวมตัวกันแล้วก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้นำที่มาสนับสนุนงานนี้ก็คือแม่ชีสันสนีที่ท่านก็
ค่ะ
มีความยินดีที่เห็น ศิลปะที่เชื่อมโยงกับพุทธศาสนาแล้วก็ส่องเป็นหน้าต่างอีกอันหนึ่งนะฮะให้กับประชาชนแล้วก็เป็นจุดเปิดให้กับศิลปินได้แสดงออกถึงงานศิลปะที่เขาได้มองเห็นด้วย
ค่ะ อืม
ผ่านทางพุทธศาสนา
ในแง่ของการถ่ายทอดล่ะคะ
ครับ
คนที่มาร่วมชมต่างๆนิทรรศการต่างๆจะได้อะไรกลับไปจากการรับชมนิทรรศการนี้คะคุณปนด
จริงๆแล้วเรา เป็นแรงผลักดันหลักของโครงการนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนศิลปะให้ สอดคล้องคู่ไปกับโครงการแล้วก็ ผลักดันศิลปินไทยโดยเฉพาะศิลปินรุ่นใหม่ที่มีผลงานที่ สร้างสรรค์แล้วก็เราคิดว่าไม่แพ้ งานต่างประเทศนะครับก็เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันศิลปินเหล่านี้โดย การที่เปิดให้กับ ประชาชนทั่วไปแล้วก็จริงๆแหล่ง O.P Garden เองเป็น location ที่ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่ดีด้วยก็เป็นหน้าต่างอีกอันหนึ่งที่โชว์ผลงานของศิลปินไทยสู่ชาวต่างชาติด้วยครับ
อืม คุณปนดคะสามารถเรียกได้ไหมคะว่าต่อไปนี้ O.P Garden จะขอเป็นหนึ่งสถานที่ที่ร่วมผลักดันผลงานศิลปะร่วมเปิดพื้นที่ให้กับศิลปินได้มีพื้นที่ในการแสดงออก
แน่นอนครับแล้วก็ต้องเรียนว่าตั้งแต่ งานหลักในการจัดสถานที่เพื่อศิลปะแล้วเป็น เปิดเป็นหอศิลป์แล้วก็แกลเลอรี่ต่างๆที่อยู่ในนี้แล้วก็ร้านค้าที่มุ่งเน้นสร้าง สินค้าให้มี character ให้มี สอดคล้องนะฮะไปกับงานสร้างสรรค์ทางศิลปะอย่างแท้จริงด้วยก็คิดว่า O.P Garden จะอยู่ร่วมกับ ศิลปะแล้วก็ศิลปินไทย เพื่อแสดงให้เห็นศักยภาพของชาวไทยสู่ชาวต่างชาติด้วย
เพราะว่างานเกี่ยวกับศิลปะนะคะที่ O.P Garden เนี่ยครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่2แล้ว
ครับ
ครั้งหน้ามีครั้งที่3แน่นอนใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วงานศิลปะเราคง จัดให้มีรูปลักษณ์ที่หลากหลายแล้วก็สอดคล้อง ไปกับศิลปินที่สามารถรวบรวม ขึ้นมาได้นะฮะก็คิดว่าคงจะมีอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่นี่เรื่อยๆฮะก็ขอให้ช่วยกันติดตามครับ
อย่าลืมติดตามนะคะที่ O.P Garden มาไม่ยากเลยค่ะใช่ไหมคะ
ครับผม แน่นอนฮะก็ไม่ว่าจะด้วย บนถนนเจริญกรุงเองก็เป็นที่รู้จักกันแล้วก็ท่าน้ำโอเรียนเต็ลนะฮะ
รถเมล์หลายสายค่ะท่าน้ำก็
ครับผม ฮะ
นั่งเรือข้ามเรือข้ามฟากหรือว่าเรือด่วนก็ได้
นะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็เป็นจุดที่คิดว่าเดินทางได้สะดวกฮะ